ขาใจหัวใจจะวายอะไรแบบนี้ค่ะ อันไปอีกบริษัทหนึ่งประควร เจว่าเจว่าสวัสดีค่ะ บริษัทสหพันธ์ทัวร์นครชัยแอร์รถเต็มตั๋วเต็มหมดทุกเที่ยวเลยจนถึงสี่ทุ่ม ก็เลยไปอีกบริษัทหนึ่งนะคะสหพันธ์ทัวร์ปรากฏว่า เกือบไม่ได้ไปนะคะ ไม่ไปไม่ได้วันนี้ยังไงต้องกลับกรุงเทพให้ได้ถ้ามาไม่มีรถเราก็จะค้างที่จังหวัดร้อยเอ็ดคืนนึงแล้วเราก็จะออกตอนเช้านะคะเก้าโมงกว่าแต่บังเอิญว่าเราซื้อตั๋วได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> บอละ มันมันมีแค่นั้นค่ะ ก็คือ เห็นพี่น้องก็นานๆทีนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเกษตรพี่เป็นคนไม่ดื่ม ว่าไป ช่วงรอรถ ไป ไปปั้นอ๋อไปปั่นโอ้ยไม่เอาอ่ะกลัวกลัวตกน้ำ อันเนี้ย นี่นะคะก็คงไม่ไปปั่นนะคะรู้สึกว่าไม่มีใครปั่นแล้วค่ะ เนี่ยนะ <laughs> อย่าเอิญอย่าเอิญ เบิดมือแล้ว <laughs> เมื่อนี้ไม่ได้ไปไซเลยนอนค่ะ ผมชื่อว่าพีเอสไม่จมแน่ผมเชื่อว่าพีเอสไม่จมแน่เสียคะเรายังเป็นเพื่อนกันอยู่ไหมอ่ะ <laughs> เรายังเป็นเพื่อนกันอยู่ไหมคะเสียให้กำลังใจกันหน่อยนะคะเสียคะ เห็นว่าก็ได้ตัวจริงก็ไม่อ้วนปานใดหรอกค่ะ <laughs> นานๆแบบว่าปีหนึ่งจะ จะจะดิ้งครั้งหนึ่งนะคะเกษตรพี่เป็นคนดีจะตายวันที่ยี่สิบพี่ก็จะไปงานบุญนะคะ จะไปทอดกฐินนะคะ ไม่อ้วนสักหน่อยใช่ เนาะ ขอบคุณค่ะเมียหลวง ยินดีที่ได้รู้จักนะคะตามไปแล้วเดี๋ยวจะไปเม้นเดี๋ยวถึงกรุงเทพจะจะทักทายหานะคะเมียหลวง เราก็อาบน้ำก่อนจะขึ้นรถมาตอนเที่ยงนี้เองนะคะเมียหลวงนะ ให้ชมความงามนะคะแล้วก็บรรยากาศยามเย็นนะคะที่เมืองสาเกตนครนะคะ จังหวัดร้อยเอ็ดนั่นเองนะคะเดี๋ยวหลายคนอาจจะงงว่าสาเกตนครคืออะไรนะคะ เป็นชื่อของเมืองเก่านะคะ ใช่ไหมคะพี่เก๋ซอ พุทซอ แมน เจเต้นออกกำลังกายอยู่ สวัสดีค่ะคุณบุญช่วย โอ้โหอันนี้อะไรหอโหวตค่ะ ให้ชมบรรยากาศความงามนะคะที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะเนาะ พุทธซอก็ทักทายนะคะพี่น้องป้องปลายหลายคนนะคะ เจสิพันเจสิพันข้ามฝั่งไหมอ่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอ่าคุณพี่กระท่อมพินแคนเนาะค่ะเนาะตอนนี้เอสอยู่อยู่นอกอะค่ะ อยู่นอกกรุงเทพค่ะ <laughs> ตอนนี้อยู่ แอล เอ ค่ะ เขาเรียกว่าเอ่อหอโหวตค่ะโหวตก็คือ เป็นเครื่องดนตรีที่เขาใช้เป่าอะนะคะ สุรินทร์ไม่ได้ไปปีนี้ เต้นแอโรบิกก่อนนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ พุทธซ้อมมาไหม พุทธซ้อมมาเที่ยวแล้ว มาเที่ยวบึงพระลานชัย พรุ่งนี้เจอกันที่บางกอกนะคะทุกคน พออยากให้ดูบรรยากาศยามค่ำๆนะคะที่หอโหวตนะคะเนาะ ความงามนะคะ